Ternyata, ternyata aku salah.
สวัสดียามเย็นค่ะ กับอากาศหนาวหนาว กี่องศายังไม่รู้คือยังไม่ได้ดู <laughs> ระวังนะลูกนะนะเดี๋ยวอืม
妈妈要吃。
ตอนเย็นๆนะคะ ดูเสบียง
妈妈，我还要。
เสบียงอันนี้คือขนมขนมของลูกสาว
我还要吃。
โอเคโอเคนี่ไงอะลูกอะอ่ะอันนี้แม่ปอกเสร็จละ เสบียงที่ลูกสาว
哎呀！
ตั้งใจห่อมาพวกขนมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้ออ้อยนะคะ เอ่อ จะเรียกเป็นอะไรเดี๋ยวละเป็นแบบเออมันเป็นแท่งอะแท่งแท่งละสิบหยวนนะคะ ก็ราคาประมาณห้าสิบบาทนะคะ อือฮึวันนี้เราจะเดินเล่นแถวๆบ้าน กับบรรยากาศที่คุ้นเคย ท้องไร่ท้องนา ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ โอเค เรามาชมกันดีกว่า ว่าปีนี้มันจะเหมือนเดิมไหม
这次我真的睡着了。
บรรยากาศที่คุ้นเคยของเรานะคะ ก็จะมีแต่ ภูเขา แล้วก็ภูเขา <laughs> แล้วก็ท้องไร่ท้องนานะคะ อันนี้จากเอ่อข้าว เขากำลังปลูก ต้นอะไรนะ ที่ที่เขาจะสกัดเป็นน้ำมันนะคะ ดอก ผักกาด เออใช่ น่าจะต้นผักกาด ต้นผักกาดนะคะ ฤดูนี้ฤดูหนาวนะคะ ปลูกต้นผักกาดนะคะ แล้วก็รอเก็บเกี่ยวเอาเมล็ดนะคะ ก็ ที่ประเทศจีนหรือว่าที่ชุมชนที่นี่นะคะ เขาก็จะทำเป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะ กำลังออกต้นเล็กๆ ไหนดูซิหนูกินอะไรบ้าง
我是这个，
<laughs> เราห่อเราห่อมาแล้วนะ
妈妈，我想是这个。
เอ้ยแต่ชอบชอบขนมอันนี้มากเลยอะอร่อยอะ เนี้ยชิเกอร์กะ โอ้ยเห็นไหมมันพังแล้วเนี่ย
坏了，
เชี่ย อืมเดี๋ยวฟังเจ้
这没坏了，没坏了。
เอาฟัง โอ้อันนี้หนูกลับเสร็จแล้วหนูปอกแล้ว อืออือ ไหนดูซิลูกสวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเร็วๆลูกอืมดูสิดู อ่า อ่ะ
这念考去。
啊，小心呐！
那个，
你看，
那个，
你的后面的小心，你看，你看有什么事？
嗯，
我们拍视频哦。
这是这个，
嗯，
就是。
หนูหนูยังไม่สวัสดีเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดีค่ะ
就从结果是比赛。
เอออืม ตอนโอ๊ะเห็นไหมยังไออยู่ ดูบรรยากาศเรา เรามานั่งเล่นตรงนี้นะคะ อยู่ตรงโน้น เดินไปไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ หน้าหนาวมาแล้ว